อีสานนัวสวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮ็ดลาบหมูค่ะพี่น้อง เฮ็ดลาบหมูแซ่บๆกินค่ะ กะเอาเครื่องในค่ะมาต้มซะก่อนเนาะค่ะ ต้มน้ำใส่ตะไคร้ใบมะกรูดใส่เกลือค่ะ แล้วก็เอาเครื่องในลงไปต้ม จะมีตับไต หนังไส้ค่ะพี่น้อง ต้มสุกแล้วค่ะ สุกจนเกือบเปื่อยค่ะ ก็เอามาตักมาพักไว้ค่ะ แล้วก็เอามาหั่น หั่นเป็นชิ้นสำหรับลาบหั้นล่ะค่ะ เป็นตอนน้อยน้อยเนาะค่ะ ส่วนของเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูสับนี่สิเอาไปรวนต่างหากค่ะ ก็รวนใส่ชูรสเกลือให้มันมีความนัวค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นส่วนผสมเด้อค่ะ ส่วนผสมก็สิมีนี่ค่ะ เครื่องในหมูหั่นเรียบร้อยแล้วก็หมูสับเนาะค่ะ ผักก็สิเป็นต้นหอมผักชีหอมเปรย์หอมซอยพริกซอยสะระแหน่ค่ะ แล้วก็มีบักนาวนี่ค่ะสำหรับปรุงรสค่ะ เอาเครื่องในกับเนื้อมาเทรวมกันแล้วก็ค่อยปรุงรสค่ะพี่น้อง ปรุงรสนี่ก็สิบีบบักนาวใส่ก่อนเลยค่ะ ใส่บักนาวแล้วก็ใส่พริกป่นข้าวคั่วจ้า เครื่องปรุงก็จะเป็นเกลือ น้ำปลา ชูรสค่ะพี่น้อง สามอย่างค่ะ ปรุงรสเสร็จแล้วก็ใส่ผักหอมค่ะ ใส่เบิดถาดเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ลาบหมูแซ่บๆค่ะ เฮ็ดบ่ยากค่ะ แซ่บๆนัวๆนะคะ กินกับผักสดๆค่ะ มาจ้าแซ่บๆนำกันค่ะ สวัสดีจ้า